มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความสำคัญต่อทุกภาคส่วนของประเทศทางการศึกษา จึงขอเชิญชวนท่านรับฟังและรับชม รายการมก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดลต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุมก.และสื่อผสมผสาน ปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 2 เป็นต้นไป โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 พบกับคณะครู นักเรียน และวิทยากรจิตอาสา ทั้งในและต่างประเทศ ถ่ายทอดองค์ความรู้สาระวิชาภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และสาระวิชาต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนและประชาชนทั่วไป ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ ในระบบ AM สเตอริโอ ภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และภาคใต้ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ หรือรับชมทั้งภาพและเสียงได้ที่ www.radio.ku.ac.th www.kurplus612.com www.kurplus1314.com และ www.kurplus1269.com Facebook Live สถานีวิทยุมก. YouTube KU Radio Thailand สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชนนะคะ ค่ะกลับมาพบกับพวกเรานะคะ คณะครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศภาษาจีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้เนาะค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นนะคะ เรียนคำศัพท์ใหม่ๆกันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายกันนะคะ你好สวัสดี
你好สวัสดี
谢谢ขอบคุณ
不客气ไม่ต้องเกรงใจ
对不起ขอโทษ
没关系ไม่เป็นไร
再见ลาก่อน
再见ลาก่อน
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนประโยคเกี่ยวกับการแนะนำตัวและการทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ
你叫什么名字คุณชื่ออะไร
我叫田玉和ฉันชื่อแป้ง你叫什么名字คุณชื่ออะไร
我叫杨秋琴ฉันชื่อมะลิ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
认识你我也很高兴ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน
我是中国人ฉันเป็นคนจีน
你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน
我是泰国人ฉันเป็นคนไทย
ค่ะ ยังพอจะจำกันได้ไหมคะคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายประโยคง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับการทักทายและการแนะนำตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะหยิบยกคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ มาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันค่ะ
คำศัพท์คำแรกนะคะเกี่ยวกับอาหารนะคะเป้าจื่อเป้าจื่อ
包子ซาลาเปา
面条面条
面条บะหมี่
饺子饺子
饺子เกี๊ยว
炒饭炒饭
炒饭ข้าวผัด
鸡油饭鸡油饭
鸡油饭ข้าวมันไก่
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอาหารกันแล้วนะคะ เรามาฝึกการพูดให้เป็นประโยคนะคะ ในเรื่องของอาหารกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับประโยคที่เราจะมาใช้คำที่เกี่ยวกับอาหารนะคะก็คือคุณชอบกินอะไรเรามาดูนะคะว่าภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงนะคะ你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃我喜欢吃ฉันชอบกิน
我喜欢吃ฉันชอบกิน
ทีนี้เรามาดูประโยคนะคะคุณชอบกินอะไร你喜欢吃什么คำว่า你你แปลว่า
คุณ
喜欢喜欢แปลว่า
ชอบ ชอบ
吃吃แปลว่า
กิน
什么什么
อะไร
ดังนั้นรูปประโยคนี้นะคะ你喜欢吃什么จะแปลตรงกับภาษาไทยเราเลยนะคะคุณชอบกินอะไรทีนี้คำว่า吃จะแปลว่ากินใช่ไหมคะเป็นคำกริยานะคะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเป็นคำที่ใช้คู่กับของทานนะคะคนจีนเขาจะแบ่งคำกริยาที่กินกับดื่มออกชัดเจนนะคะดังนั้น吃จะใช้คู่กับของกินที่เป็นอาหารต่างๆนะคะ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไรต่อไปเรามาดูประโยคตอบรับค่ะฉันชอบกิน我喜欢吃我喜欢吃คำว่า我แปลว่า
ฉัน
喜欢
ชอบ
吃
กิน
ค่ะดังนั้น我喜欢吃แปลว่าฉันชอบกินข้างหลังเราก็จะตามด้วยอาหารที่เราชอบนะคะ我喜欢吃คำว่า吃เป็นคำกริยานะคะต่อไปเรามาดูทบทวนประโยคถามตอบอีกรอบนึงนะคะ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃ฉันชอบกิน
我喜欢吃ฉันชอบกิน
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างบทสนทนาอย่างง่ายนะคะ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃包子ฉันชอบกินซาลาเปา
你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃炒饭ฉันชอบกินข้าวผัด
ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะเราจะเลือกเครื่องดื่มที่เราพบเจอและดื่มบ่อยๆนะคะคำศัพท์คำแรกค่ะเขอเลอเขอเลอ
可乐น้ำโค้ก
牛奶牛奶
牛奶นม
橙汁橙汁
橙汁น้ำส้ม
咖啡咖啡
咖啡กาแฟ
茶茶
茶ชา
ค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของเครื่องดื่มเนี่ยเราได้รู้จักคำศัพท์กันแล้ว เรามาดูประโยคนะคะ ง่ายๆเกี่ยวกับเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับประโยคที่ใช้ถามนะคะเกี่ยวกับความชอบนะคะในการชอบดื่มอะไรนะคะคุณชอบดื่มอะไรภาษาจีนเราจะพูดว่า你喜欢喝什么你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝我喜欢喝ฉันชอบดื่ม
我喜欢喝ฉันชอบดื่ม
เรามาทบทวนประโยคนะคะคุณชอบดื่มอะไร你喜欢喝什么เรามาดูนะคะความหมายแต่ละคำคำว่าหนีหนียังจำได้ไหมคะหนีแปลว่า
คุณ
喜欢喜欢จำได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร
ชอบ
เก่งมากค่ะต่อไปนะคะเฮอเฮอเฮอแปลว่า
ดื่ม
คำนี้ก็เป็นคำกริยานะคะแปลว่าดื่มนะต่อไปค่ะ什么什么จำได้ไหมคะแปลว่าอะไร什么แปลว่า
อะไร
โอเคค่ะเก่งมากเลยดังนั้น你喜欢喝什么你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไรสังเกตประโยคนี้นะคะประโยคนี้คล้ายกับประโยคเมื่อกี้ที่เราเรียนไปมันไม่เหมือนกันตรงไหนคะไม่เหมือนตรงคำกริยานะคะคำกริยาตัวแรกที่เราเรียนไปคือคำว่าชื่อที่แปลว่ากินแต่คำกริยาตัวนี้เราเรียนก็คือคำว่าเฮอที่แปลว่าดื่มนะคะดังนั้นของเหลวทุกอย่างที่เป็นเครื่องดื่มอะค่ะเราต้องใช้คำกริยาตัวนี้นะคะ你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไรต่อไปเรามาดูประโยคตอบรับค่ะฉันชอบดื่ม我喜欢喝我喜欢喝คำว่า我แปลว่าอะไรนะคะ
ฉัน
喜欢喜欢จำได้ไหมคะแปลว่าอะไร
ชอบ
เก่งมากค่ะต่อไป喝喝แปลว่า
ดื่ม
ดังนั้น我喜欢喝แปลว่าฉันชอบดื่มข้างหลังก็ให้เติมเครื่องดื่มที่เราชอบนะคะต่อไปเรามาทวนประโยคอีกรอบนึงนะคะรูปประโยค你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝我喜欢喝ฉันชอบดื่ม
我喜欢喝ฉันชอบดื่ม
ทีนี้เรามาทวนเรามาเรียนประโยคแบบง่ายๆนะคะตัวอย่างประโยคกัน你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝茶我喜欢喝茶ฉันชอบดื่มชา
你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝可乐。我喜欢喝可乐。ฉันชอบดื่มน้ำโค้ก
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยคนะคะง่ายๆเกี่ยวกับเครื่องดื่มและอาหารนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะจะจำกันได้และสามารถนำไปใช้ได้นะคะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเรามาพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่2ค่ะ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการของเราแล้วนะคะ ค่ะเพลงที่เราได้รับฟังกันเมื่อกี้นะคะคุณครูมะลิขาชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
月亮代表我的心。
ค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงอมตะนะคะที่ไม่ว่าจะเปิดในยุคสมัยใดก็ตามนะคะผู้คนก็จะรู้จักกันนะคะสำหรับเพลงนี้ซึ่งเพลงนี้นะคะ เป็นศิลปินนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะของจีนเลยนะคะที่คนไทยก็รู้จักนะคะ ชื่อศิลปินชื่อว่าอะไรคะคุณมาริคะ
邓丽君ค่ะ
ท่านเป็นศิลปินนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะซึ่งเพลงนี้นะคะ แปลเป็นไทยแล้วนะคะแปลว่าอะไรนะคะครูแป้งคะ
ดวงจันทร์แทนใจค่ะ
ค่ะดวงจันทร์แทนใจนั่นเองนะคะซึ่งในเพลงนี้นะคะก็จะพูดถึงดวงจันทร์และพูดถึงความรักนะคะ เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะความรักนะคะ ที่ ส่องแสงสว่างนะคะ เปรียบเหมือนดังดวงจันทร์นะคะซึ่งถ้าดูไปแล้วเนี่ยในส่วนของคนจีนนะคะก็จะมีการเปรียบเทียบความรักนะคะได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของพระจันทร์นะคะก็ทำให้นึกถึงนะคะเทศกาลหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์นะคะคุณครูมาริคะเทศกาลนี้เขาเรียกว่าเทศกาลอะไรคะ
จงชิวเจี๋ยจงชิวเจี๋ยเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ค่ะ ทีนี้เทศกาลเนี้ยคนจีนก็คือจะใช้สัญลักษณ์นะคะพระจันทร์เนี่ยค่ะเอามาใช้นะคะก็คือทุกคนก็คือชื่อบอกอยู่แล้วนะคะวันไหว้พระจันทร์นะคะเขาจะเปรียบพระจันทร์นะคะ ไว้นะคะก็คือใช้ในการมองพระจันทร์เนี่ยเราจะมีแค่ดวงเดียวนะคะดังนั้นวันเทศกาลวันไหว้พระจันทร์เนี่ยยังหมายถึงสัญลักษณ์ของความกลมเกลียวอะค่ะความรักในครอบครัวสังเกตว่าพระจันทร์จะเป็นกลมนะคะวงกลมดังนั้นมันหมายถึงความกลมเกลียวความรักกันในครอบครัวซึ่งวันไหว้พระจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะสำหรับคนจีนนะคะเขาจะเรียกว่าจงชิวเจี๋ยจงชิวเจี๋ยนะคะ
中秋节วันไหว้พระจันทร์
ค่ะทีนี้วันไหว้พระจันทร์เนี่ยเขายังมี ของกินนะคะหรืออาหารที่จะอยู่คู่กับวันไหว้พระจันทร์ถ้าเราพูดถึงวันไหว้พระจันทร์เราต้องคิดถึงอาหารสิ่งนี้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะคะขนมไหว้พระจันทร์ภาษาจีนเรียกว่าเย่ปิง เย่ปิง
月饼ขนมไหว้พระจันทร์
ค่ะสังเกตว่าขนมไหว้พระจันทร์นะคะก็จะมีลักษณะกลมนะคะก็จะคล้ายกับพระจันทร์นั่นเองนะคะก็คือมีความกลมดังนั้นขนมไหว้พระจันทร์ก็คือข้างในจะมีไส้หลากหลายมากมายซึ่งคิดว่าในประเทศไทยเราก็จะเห็นอยู่นะคะช่วงเทศกาลก็จะมีการขายอยู่ตามในท้องตลาดทั่วไปนะคะถ้ายังไงใครสนใจที่แบบอยากชิมนะคะลองซื้อหามาลองชิมกันได้แล้วถ้าเราบอกว่าฉันชอบกินขนมไหว้พระจันทร์เราจะพูดว่ายังไงคะครูแป้ง
我喜欢吃月饼ฉันชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
ถูกต้องค่ะดังนั้นเราสามารถบอกความชอบของเราได้นะคะฉันชอบกินขนมไหว้พระจันทร์我喜欢吃月饼ทีนี้วันไหว้พระจันทร์นอกจากจะกินขนมไหว้พระจันทร์แล้วเราก็จะดื่มเครื่องดื่มนะคะก็คือชานั่นเองนะคะกินคู่กันนะคะกับขนมไหว้พระจันทร์ใช้ดื่มคู่กันเนาะ ต่อไปคำว่าชาภาษาจีนค่ะออกเสียงว่าฉา ฉา
ฉา ชา
ค่ะดังนั้นคำศัพท์นี้เราเรียนไปแล้วนะคะคำว่าฉานะคะก็คือชานะคะถ้าเราบอกว่าฉันชอบดื่มชา เราจะพูดว่าไงดีคะ
我喜欢喝茶ฉันชอบดื่มชา
ถูกต้องค่ะ我喜欢喝茶我喜欢喝茶ดังนั้นเครื่องดื่ม บอกแล้วนะคะว่าเราจะใช้คำกริยาว่า喝ที่แปลว่าดื่มนะคะ我喜欢喝茶 วันไหว้พระจันทร์เราจะกินขนมไหว้พระจันทร์แล้วเราก็จะดื่มชาเป็นของคู่กันนะคะต่อไป ยังมีเทศกาลอีกอันนึงนะคะที่มันมีของกินประจำเทศกาลเทศกาลอันนี้เราเรียกว่าต้วนหวูเจี๋ยต้วนหวูเจี๋ยต้วนหวูเจี๋ยก็คือวันไหว้บ๊ะจ่างนะคะอีกรอบนึงนะคะ
ต้วนหวู่เจี๋ย วันไหว้บ๊ะจ่าง
ดังนั้นชื่อบอกอยู่แล้วว่าวันไหว้บ๊ะจ่างขนมหรือของกินประจำเทศกาลนี้ก็คือขนมบ๊ะจ่างนั่นเอง ขนมบ๊ะจ่างออกเสียงว่าจ้งจื่อ จ้งจื่อ
粽子ขนมบ๊ะจ่าง
ขนมบ๊ะจ่างนะคะอันนี้เราจะเห็นในตลาดนะคะเห็นมีวางขายอยู่นะคะขนมบ๊ะจ่างจะมีไส้นะคะหลากหลายเลยแล้วแต่ความชอบนะคะถ้าสนใจลองไปซื้อชิมทานกันได้นะคะว่าจะถูกปากของเราหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าบอกว่าถ้าชิมแล้วชอบแล้วบอกว่าฉันชอบกินขนมบ๊ะจ่างเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าไงคะ
我喜欢吃粽子ฉันชอบกินขนมบ๊ะจ่าง
เห็นเห่าค่ะเก่งมากเลย我喜欢吃粽子เห็นไหมคะใช้คำว่า吃ที่แปลว่ากิน吃粽子我喜欢吃粽子ฉันชอบกินขนมบ๊ะจ่างนะคะ ต่อไปเทศกาลบ๊ะจ่างนะคะไหว้บ๊ะจ่างยังมีกิจกรรมอันนึงนะคะที่คนจีนมัก จะมีการแข่งขันหรือการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะก็คือการแข่งเรือมังกรการแข่งเรือมังกรเรียกว่าไส้หลงโจ ไส้หลงโจ
赛龙舟แข่งเรือมังกร
ค่ะแข่งเรือมังกรก็จะเปรียบเทียบคล้ายกับบ้านเราก็คือแข่งเรือหางยาวอย่างเงี้ยค่ะแข่งพายเรือกันเนาะแต่ทีเนี้ยของจีนนะคะไส้หลงโจการแข่งเรือมังกรเขาจะจัดกิจกรรมนี้ในวันไหว้บ๊ะจ่างนะคะก็คือนอกจากที่จะกินขนมบ๊ะจ่างแล้วเขาก็ยังจัดกิจกรรมก็คือการแข่งเรือด้วยนะคะต่อไปเทศกาลต่อไปค่ะเหวียนเซียวเจี๋ยเหวียนเซียวเจี๋ยเทศกาลโคมไฟนะคะ
元宵节เทศกาลโคมไฟ
ค่ะเหวียนเซียวเจี๋ยนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเทศกาลการกินบัวลอยนะคะเหวียนเซียวความหมายของมันจริงๆก็คือบัวลอยเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูบัวลอยค่ะคำศัพท์ของบัวลอยนะคะเรียกว่า汤圆汤圆
汤圆บัวลอย
ทีนี้汤圆บัวลอยของจีนจะต่างกับของไทยนิดนึงนะคะบัวลอยของจีนลักษณะเขาจะปั้นเป็นลูกจะใหญ่นิดนึงข้างในจะมีไส้นะคะซึ่งไส้ของเขาก็จะมีเป็นไส้งาดำหรือไส้ถั่วลิสงหรือเป็นไส้ต่างๆนะคะแล้วแต่ความชอบเนาะดังนั้นลักษณะบัวลอยของเขาก็คือจะลักษณะกลมใหญ่ใหญ่กว่าของไทยเรานะคะทีนี้ลองไปหาซื้อทานดูนะคะคิดว่า ก็มีขายอยู่นะคะแล้วถ้าเกิดเรากินแล้วเราชอบทานบัวลอยเราจะพูดว่าไงคะโอ้โหแป้ง
我喜欢吃汤圆ฉันชอบกินบัวลอย
เห็นไหมคะ我喜欢吃汤圆สังเกตนะบอกแล้วนะคะ吃แปลว่ากินจะใช้คู่กับของกินนะคะของทานนะคะ我喜欢吃汤圆ฉันชอบกินบัวลอยนะคะ ทีนี้ เทศกาลเหวียนเซียวเจี๋ยนอกจากจะกินบัวลอยแล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมอันนึงนะคะก็คือการชมโคมไฟนะคะทีนี้โคมไฟภาษาจีนเราจะเรียกว่าเติ้งหลงเติ้งหลง
เติ้งหลง โคมไฟ
ค่ะเติ้งหลงโคมไฟนะคะจะเป็น เขาก็จะมาจัดนะคะสามารถประดับตามบ้านเรือนของเราหรือจะมีสถานที่นะคะเขาก็จะนำโคมไฟมาประดับและให้ประชาชนนะคะไปชมกันนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับเทศกาลสำคัญของจีนนะคะซึ่งเทศกาลพวกนี้จะมีของกินนะคะที่เป็นประจำเทศกาลอยู่นะคะหวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะจะได้รับความรู้แล้วก็จะรู้จักของกินประจำเทศกาลเหล่านี้นะคะลองถ้ายังไงลองไปหารับประทานหรือ ซื้อมาชิมกันนะคะ
ค่ะ จากที่เราได้เรียนเทศกาลนะคะ ที่สำคัญนะคะผ่านมานะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าในทุกๆของเทศกาลนะคะ จะมีอาหารนะคะ และมีเรื่องราวนะคะ ที่สืบทอดส่งต่อให้ลูกหลานนะคะ ได้เรียนรู้สืบต่อกันมานะคะ ค่ะ มองดูเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้คงต้องจากลาคุณผู้ฟังไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเรานะคะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ สลับกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
再见。
再见。
ท่านสามารถติดตามรับฟังและรับชมรายการ มก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดล ต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุมก.และสื่อผสมผสาน โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2กับสาระดีๆจากคณะครูและนักเรียนได้ในครั้งต่อไป ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ทั้ง 4 ภูมิภาค ทั่วประเทศ หรือรับชมผ่านออนไลน์ www.radio.ku.ac.th พร้อมเครือข่ายมก.ทุกแพลตฟอร์ม。